ที่เรา รีวิวของเล่นพี่เทียนนะ ตัวรถก่อสร้าง รถตักรถแมคโครมานานรอบนี้เรามา ลองรีวิวของเล่นแบบ แนวการ์ตูนแอนิเมชันจากดิสนีย์กันบ้างนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวน้องๆน่าจะรู้จักกันดี ตัวนีโม่นะนีโม่ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นนีโม่นี่นะครับ เดี๋ยวแกะมาจะเห็นเลยนี่ ครีบนีโม่จะเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งนะครับ อันนี้คือ เป็นตัวการ์ตูนนีโม่แต่ว่ามาจากเรื่อง Finding Dory นะหรือว่าภาค 2 ของ Finding NEMO นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้า ของบันไดนะของแท้เลยนะครับ ตัวนี้ได้มาจากญี่ปุ่นเป็นงานของซีรีส์ของ Disney Pixar นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่า ไอตัวดอลลี่เนี่ยตอนนี้ไอตัวนีโม่เนี่ยตอนนี้ เอ๊ะทำไมมันยังดูตรงนี้ไม่เห็นเป็นนีโม่นะครับ ดูเป็นตัวกลมๆนะ เหมือนจะเป็นไข่ซะมากกว่านะ เราลองมาแกะดูกันวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยไหน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของกล่องเนี่ย หน่อยก็จะมีรูปนะครับ รูปภาพของ วิธีการเล่นต่างๆแหละก็อธิบายมาเนี่ย จากที่บอกไปเมื่อกี้ เอ๊ะมันดูเป็นไข่จริงๆไม่ใช่ไข่นะน้องๆนี่ อันนี้มันคือเป็นของเล่นแบบเหมือนกับเราฟักจากไข่นะครับเนี่ยออกมาเป็นรูปไข่สามารถเปลี่ยนเป็นตัวนีโม่ได้ว่าอยู่บน ปะการังนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกัน อันนี้ถ้าน้องๆดูการ์ตูนแล้วก็น่าจะชอบนะน่าจะอินเลยนีโม่นี่น่ารักมาก นะครับแกะดูกันอันนี้ตัดเทปไว้รอเรียบร้อยแล้วเนาะแกะดูกัน แกะออกมา ข้างในห่อมี blister pack นะครับตามมาตรฐานของเล่นจากบันไดนะคุณภาพก็ดีอยู่ วางไว้ด้านหลัง นี่นะครับแกะออกมาจะได้2ชิ้นอย่างนี้อันนี้น่าจะเป็น ปะการังนะปะการังที่ปกติเจ้านีโม่เนี่ยก็จะอยู่ในดงปะการังคอยป้องกันจากพวกปลาฉลามหรือว่าจากพวกเราเนี่ยนะครับที่บางทีลงไปเจอนีโม่อย่าไปรังแกนีโม่นะ ครับทีนี้ นี่ตัวพระเอกของเรา มันจะเป็นปลายังไงนะเดี๋ยวเราลองดูสิ ด้านหลังเราทำยังไงอ๋อแบบนี้เหรอเราตั้งขึ้นมาเหมือนหรือยัง เหมือนแล้วเหมือนแล้วนะครับ ทีนี้พอเหมือนแล้วยังไง ไหนลองกลางออกมาอ๋อนี่หาง นี่โอ้ซ้อนลูกเล่นมาได้ดีแล้วนี่หางหางว่าอยู่ว่า มันจะเป็นหางได้ยังไงหางนี่เราประกบกันยังไงเหมือนในรูปหรือยัง เหมือนในรูปเลย นี่รายละเอียดนะครับดูครีบนะนีโม่ต้องเป็นยังไง เป็นปลานีโม่ต้องมีครีบเล็กข้างนึง ครีบใหญ่ข้างหนึ่งเห็นไหมถึงจะสมกับเป็นนีโม่ตัวจริงนี่ครีบเล็กหนึ่งข้างครีบใหญ่หนึ่งข้างนะครับ นี่เหมือนในรูปแล้ว แล้วทีนี้ล่ะแล้วหัวล่ะหัวมันอยู่ตรงไหนหัวอยู่ตรงไหนนี่ ตรงนี้ที่เป็นกลมๆเนี่ยนะครับเราหมุนเราต้องหมุนนี้ หมุนลงมานี่ออกมาแล้วเป็นหน้าของเจ้านีโม่ดู นี่ทีนี้เป็นยังไงดูหางเดี๋ยวกดให้แน่นก่อนลองกดให้แน่นนะหนังแป๊ก ละ โอเค พอดังแป๊กเนี่ยน่าจะใช้ได้ นี่กดกดปุ๊บ เห็นละโอเค ดูนะ นี่ เป็นเจ้านีโม่สวยงาม ตามหน้ากล่องเลย นะครับ ทีนี้เรา ลองดูซินีโม่นี่ detail นะเขาเก็บขอบดำมาให้เรียบร้อยหมด นะครับ เส้นคมชัดดี นี่ คีบดึงขึ้นมาเห็นไหม คีบเต็ม <coughs> ลายเส้นชัด สีสวยงาม นะตามมาตรฐานแหละของเล่นบันไดเนาะ มาตรฐานและดิสนีย์อยู่แล้วเราเข้าใจ คีบขยับได้นะครับ ขยับได้แบบนี้เหมือนในการ์ตูนไหม เหมือนในการ์ตูนเลย ว่าไง สวัสดีน้องๆ นี่ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง มีรูอยู่ น่าจะเดาไม่ยากนะ รูนี้ไว้ทำอะไร นี่เราลองดูที่กล่อง มีกล่องใช่ไหมนี่ ชึบ ถ้าเอาเจ้ารูนี้น่าจะต้องเอามาเสียบ แต่เดี๋ยวนะเสียบไม่ค่อยแน่น หามุมไหมต้องหามุมไหม เดี๋ยวนะ อ๋อจริงมันเป็นคีบเนาะ จริงเหมือนจะแค่ให้วางลงไปเฉยๆนะครับ นี่อย่างนี้ อ๋อวางลงไปก็ได้แล้ว วางไปก็อยู่ละ นี่ คีบต้อง อย่างนี้ อย่างนี้ นี่นีโม่เป็นไง ให้มาดูอย่างนี้นะ เหมือนเลย ตรงปกไหม ตรงปกเป๊ะ นี่ ตรงปกว่าไง น้องๆ นีโม่มาแล้ว นี่นะครับ งานสวยงาม นะ ทีนี้ถ้าเราจะแปลงกลับแปลงกลับเป็นไข่ยากไหมดูสิ เก็บคีบก่อน เก็บคีบให้หมดเลย เก็บคีบลงไป ลงไป อันนี้ง่ายนะ หัวหน้ากลมๆ ปรับไปปุ๊บ นี่ เริ่มดูเป็นไข่แล้ว เริ่มกลับไปเป็นไข่ นี่มีตรงนี้ หางคลี่ออกมา หมุน หมุน พับลงมา มันจะปิดไปที่ครีบพอดีนะครับเนี่ยน้องๆเห็นไหมมันจะปิดไปที่ครีบพอดี ลายมันก็จะเกือบต่อกันเลยเนี่ย ถ้าเราดูจากที่กล่องเห็นไหม แล้วก็นี่นะครับ มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เห็นไหม ปุ่มเล็กๆเนี่ย ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะ แล้วด้านนี้ก็จะมีรูอยู่ นี่เราก็เสียบเข้าไป มันก็จะล็อกกันแน่นแบบนี้เลยเห็นไหมจะร่องมันจะสนิทนะ ถ้าเกิดไม่ตรงรูเนี่ยมันจะร่องมันจะห่างๆ เนี่ยด้านนี้สนิทแล้ว นี่นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่เรียบร้อย กลับมาเป็นไข่เหมือนเดิม เป็นไข่ของเจ้าปลาการ์ตูนนีโม่ ก่อนจะฟักออกจากไข่ ก่อนจะมาเป็นตัวนะ ก็อยู่ในไข่ก่อน แล้วค่อยฟักออกมาเป็นตัวนีโม่ที่เราเห็นไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าน้องๆนะครับ น่าจะเห็นและเจ้า Finding Nemo ของเราพระเอกจากแอนิเมชันยอดฮิตของเรานะครับ